สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนลิศา บู่ทอง ชื่อเล่นของขวัญ อายุ สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ห้องเรียน Mini English Program โรงเรียนอนุบาลพังงา จังหวัดพังงาค่ะ วันนี้หนูขอมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่หนูชอบในจังหวัดของหนู นั่นก็คือบ้านบางพลัดค่ะ บ้านบางพลัดตั้งอยู่บริเวณอ่าวพังงา อำเภอเมือง จังหวัดพังงา เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ วิถีชุมชน ชาวไทยมุสลิม ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพประมงชายฝั่งและการท่องเที่ยวค่ะ จุดเด่นของชุมชนบ้านบางพลัด คือ วิถีชีวิต ชาวประมงพื้นบ้าน นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำประมงแบบพื้นบ้าน เช่น การจับปูม้า การทำกะปิ และในตอนเย็นเราจะได้ชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ท้องฟ้ามีสีส้มอมชมพู สะท้อนกับผิวน้ำทะเล เป็นภาพที่โรแมนติก และน่าประทับใจเป็นอย่างมากค่ะ บ้านบางพลัดเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวขนานนามว่า เป็นหมู่บ้านที่มีร้านอาหาร รสชาติอร่อยและสด ถูกปากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ที่สำคัญที่นี่คิดราคาแบบรายหัว ในราคาประหยัดอีกด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่นิยมชมชอบการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่นี่ยังมีบ้านพักโฮมสเตย์เปิดบริการให้นักท่องเที่ยวร่วมสัมผัสมนต์เสน่ห์วิถีชีวิตชุมชนอย่างใกล้ชิด และสามารถซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านได้ด้วยค่ะ บ้านบางพลัดมีบริการครบทั้งที่พักที่กินที่เที่ยว และมีกิจกรรมมากมาย เช่น ตกปลา พายเรือแคนู ชมผืนป่าชายเลนที่ยังอุดมสมบูรณ์ ปลูกป่าชายเลน นั่งเรือชมพระอาทิตย์ยามเช้า หรือชมพระอาทิตย์ตกยามเย็น เป็นต้นค่ะ หนูคิดว่าการมาเที่ยวบ้านบางพลัด ไม่ใช่แค่การมาเที่ยวชมธรรมชาติ แต่เป็นการมาเรียนรู้ มาสัมผัส และมาซึมซับวิถีชีวิตของคนในชุมชน ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น มิตรภาพ และความทรงจำดีๆ ที่จะติดตัวคุณไปตลอด สุดท้ายนี้หนูขอเชิญชวนทุกๆท่านมาสัมผัสประสบการณ์อันแสนประทับใจนี้ด้วยกันนะคะ